แกอยากไปอยู่ข้างนอกไหม จะได้ไล่แกออกไปเลย
หนูไปเองก็ได้ค่ะแม่ไม่ต้องไล่หรอก
เออไปได้ก็ดีไปเลยนะอีแม่ม้ายลูกติด ลูกชายฉันมันตาถั่ว
เราไปอยู่กับพ่ออามนะคะลูก
เหมย อย่าคิดมากนะ ลูกเหมยก็เหมือนลูกพี่ พี่ไม่เคยรังเกียจเลยที่หนูมีลูกแล้ว
ขอบคุณมากนะคะพี่อาร์มที่ไม่รังเกียจหนูกับลูกอะ
ต่อไปเราจะมาเป็นครอบครัวด้วยกันแล้วนะ
ค่ะ
มาลูก ไปเข้าบ้านกัน
นี่เหมยฉันเห็นแกทำอาหารในห้องครัวเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยข้างๆคาๆทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยฮะ
เมื่อกี้หนูกำลังทำกับข้าวค่ะแต่แม่มาสั่งให้หนูซักผ้าเนี่ยหนูก็เลยมาทำตามคำสั่งแม่บางทีหนูก็เอาใจแม่ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ยังจะเถียงอีกนะตบซะเลย ถามหน่อยแกรู้จักไหมสะกดเป็นไหมคำว่าหน้าที่ลูกสะใภ้
แม่คะหนูพยายามตามใจแม่แล้วนะคะแต่แม่ไม่มีเหตุผลเลยอะ
เถียงอีก แกอยากไปอยู่ข้างนอกไหม จะได้ไล่แกออกไปเลย
หนูไปเองก็ได้ค่ะแม่ไม่ต้องไล่หรอก
เออไปได้ก็ดีไปเลยนะอีแม่ม้ายลูกติด ลูกชายฉันมันตาถั่วเองที่เลือกแกมาเป็นเมีย ซื้อแม่แถมลูกมีโปรโมชั่นซะด้วยนะ ไม่ได้เรื่อง
เป็นไรวะเสียไพ่แต่เช้าเลยวะ
พี่เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
กูเสียไพ่ไงมึงหูหนวกแล้วไง วันวันมึงทำอะไรวะไม่ช่วยกูทำอาหารแดกเลย
พี่ก็วันๆเล่นแต่ไพ่แหละ ไม่เห็นทำอะไร
มึงพูดอะไรนะ
โอ๊ย
มึงพูดว่าไง
โอ๊ยพี่หนูเจ็บนะ
ฮะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพี่หนูเจ็บนะโอ๊ย
มึงจำไว้ ถ้ามึงหาเงินได้เยอะกว่ากูมึงค่อยมาด่ากู
โอ๊ย
แม แม่ครับ วันนี้ทำอะไรดีครับ
ลูกอยากกินอะไร
พี่อาร์ม เราเลิกกันเถอะ ไม่มีใครทนได้หรอกแบบเนี้ยตบตีฉันอย่างกับหมูกับหมา คุณมันไม่ใช่คน ลาก่อนค่ะ เดี๋ยว
เออ ก็ดี ไปเลย ครอบครัวฉันไม่ต้องการพวกแม่ม้ายลูกติดอย่างแก
แม่
หยุดพูดได้แล้ว จะเอาเมียทั้งทีเอามาทำไม พวกแม่ม้ายลูกติดแบบนี้ ลูกก็ไม่ใช่ลูกของแก เอามาทำไม ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะแม่ ที่มาเป็นภาระให้แม่กับพี่อาร์ม ต่อไปหนูจะไม่เป็นภาระใครแล้วค่ะ เราไปกันเถอะลูก
นี่แกจะไปไหน นั่งลง
เชิญ
สวัสดีครับเฮีย
นั่งก่อนนั่งก่อน เป็นยังไงมายังไงนี่
พอดีผมมีเรื่องรบกวนเฮียหน่อยครับ พอดีภรรยาผมผ่าตัดสมองกระทันหัน ต้องใช้เงินเป็นแสน ผมมีเงินไม่พอค่าผ่าตัดครับเฮีย
เดี๋ยวลือกับอ้ว ก็มาจากที่เดียวกัน ยามลำบาก เราก็ลำบากมาด้วยกัน คนเรา ไม่ช่วยเหลือกันตอนลำบาก แล้วจะไปช่วยเหลือตอนไหน อันนี้บัตรของเฮียนะ
ครับ
เอาไปใช้ก่อน แต่ว่าเรือต้องเป็นคนดีนะมีน้ำใจ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรา
คุณคะ
สวัสดีครับ
คุณคะติดต่อห้องเช่าได้ที่ไหนคะ
ติดต่อผมได้เลยครับ เชิญทางนี้ครับ
ลูกนั่งรอแม่ตรงนี้แป๊บนึงนะ ค่าห้องเท่าไหร่คะ
ค่าห้อง 1,000 บาท ค่ามัดจำ500 บาท รวมทั้งหมด 1,500 พร้อมอยู่ครับ
เฮียคะ หนูมีเงินไม่พอเลยค่ะ และต้องมาหางานทำเลี้ยงลูกอีก หนูขอจ่ายก่อน1,000ได้ไหมคะ ถ้าหนูได้งานแล้วหนูจะจ่ายให้หมดเลยค่ะ
งั้น มีเมื่อไหร่ค่อยมาให้ก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะเฮีย ขอบคุณค่ะ
เชิญมาดูห้องทางนี้ได้เลยครับ
ลูกโชคดีมากนะที่ได้ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาขอให้ตั้งใจทำงานนะแม่จะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับแม่
จ้า
มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย ฝนก็จะตกรีบก็รีบ มีใครอยู่บ้างไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ นี่แกอีแม่ม้ายลูกติด ฉันไล่แกออกจากบ้านไปตั้งนานแล้วนะ ยังมาซวยเจอแกที่นี่อีกเหรอเวรกรรมของฉันจริงๆเลย รถก็เสีย
มีอะไรให้รับใช้ไหมครับคุณผู้หญิง
ฉันจะมาขอเช่าห้องสัก2-3 ชั่วโมง รถฉันเสียอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนมารับไปซ่อม
เชิญติดต่อที่ภรรยาผมได้เลยครับ
เนี่ยเหรอภรรยาคุณ อีแม่ม้ายลูกติด ภรรยาเก่าของลูกชายฉันเองแหละ
นี่คุณการเป็นแม่ม้ายลูกติดมันผิดตรงไหนผมโชคดีมากที่เขาเข้ามาในชีวิตผมเขาเป็นคนดีมากมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวและหน้าที่การงานตอนนี้เขาช่วยผมบริหารกิจการธุรกิจตอนนี้ขยายไปแล้วหลายสาขาคุณไม่ควรมาดูถูกแม่ม้ายลูกติดคนเราเลือกชะตาชีวิตไม่ได้ถ้าคุณจะติดต่อหาห้องพักคุณติดต่อที่ภรรยาผมได้เลยครับ
ถ้าคุณจะเข้าพักก็เข้าไปกรอกเอกสารข้างในนะคะ
นี่แกควรสำนึกบุญคุณของฉันบ้างนะ
เราไม่น่าจะมีบุญคุณต่อกันและวันนั้นคุณก็เต็มใจที่จะดูแลลูกฉันเอง เอาเป็นว่าบุญคุณครั้งนั้นฉันจะตอบแทนคุณวันนี้เลยก็แล้วกันฉันจะลดค่าห้องพักให้ เข้าไปกรอกเอกสารข้างในถ้าไม่อยากกรอกก็ออกไปเลย
อีแม่ม้ายลูกติด ฝากไว้ก่อนนะแก